สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MS Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับยานยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งสนามรบ เครื่องจักรสงครามที่รวมความแข็งแกร่ง ความเร็วและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในคันเดียว นั่นก็คือ M1 Abrams รถถังหลักประจำการของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานพลังขับเคลื่อนและดีไซน์ที่ดุดันอย่างไม่มีใครเทียบได้ เมื่อคุณเห็น M1 Abrams ครั้งแรกสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือ ความยิ่งใหญ่ และความแข็งแรง ตัวถังภายนอกถูกออกแบบให้มีความเตี้ยและลาด เพื่อให้มีความมั่นคงสูงสุดในสนามรบ รูปทรงดูเฉียบคมแข็งแรงและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นเครื่องจักรสงครามจริงๆ เกราะของมันเป็นหนึ่งในส่วนที่โดดเด่นที่สุด โดยใช้วัสดุผสมขั้นสูงรวมถึงชั้นเหล็กและยูเรเนียมที่ช่วยเพิ่มความทนต่อการเจาะทะลุจากอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ ทุกส่วนของตัวถังตั้งแต่แผ่นเหล็ก การเชื่อมไปจนถึงฝาครอบป้อมปืนถูกออกแบบมาให้ทนแรงกระแทกหนักๆได้ทั้งหมด ดีไซน์ของอาแบรมนั้นไม่ใช่แค่แข็งแรงแต่ยังมีความสมดุลระหว่าง พลังป้องกัน และความคล่องตัว ตัวถังและป้อมปืนถูกออกแบบให้มีมุมลาดเอียงที่ช่วยเพิ่มการสะท้อนกระสุนและลดการตรวจจับจากเรดาร์ แม้จะเป็นรถถังขนาดใหญ่กว่า 60 ตัน แต่เส้นสายของมันกลับดูเรียบเนียน มีสัดส่วนที่ลงตัวสีที่ใช้ก็จะขึ้นอยู่กับภารกิจ เช่นสีทรายสำหรับพื้นที่ทะเลทราย สีเขียวเข้มสำหรับป่า หรือสีเทาเข้มสำหรับภารกิจในเมือง ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อให้ปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมจริงๆ หัวใจของ M1 Abrams อยู่ที่เครื่องยนต์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากรถถังทั่วไปทั่วโลก รถถังส่วนมากใช้เครื่องยนต์ดีเซล แต่ Abrams ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์แก๊สแบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินเจ็ต ใช่ครับรถถังคันนี้ใช้เครื่องยนต์แบบเจ็ตจริงๆ เครื่องยนต์ Honeywell AGT 1500 ให้กำลังถึง 1,500 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและราว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นขรุขระสำหรับรถถังที่หนักกว่า 60 ตันนี่ถือว่าเร็วและแรงมาก เครื่องยนต์เทอร์ไบน์มีข้อดีคือให้แรงม้ามหาศาลและการเร่งที่นุ่มนวลมาก แต่ก็มีข้อเสียคือกินเชื้อเพลิงเยอะมากอาแบรมใช้น้ำมันราวๆ 3 แกลลอนต่อไมล์ซึ่งถือว่ามากพอสมควรแต่ก็แลกมากับสมรรถนะที่เหนือชั้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นดีเซลน้ำมันเครื่องบินหรือเคโรซีนทำให้เหมาะกับการใช้งานในสนามรบที่หลากหลาย ในด้านการควบคุมและระบบขับเคลื่อนอาแบรมมาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ และระบบป้องกันการสั่นสะเทือนของปืนใหญ่ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ลูกเรือทั้ง 4 คนภายในสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้อยู่ในสนามรบที่โหดร้าย ภายในแบ่งตำแหน่งชัดเจนคนขับอยู่ด้านหน้าในท่านอนเอนคนยิงและผู้บังคับบัญชาอยู่ใต้ป้อมปืน ส่วนคนบรรจุกระสุนจะอยู่ด้านหลังพร้อมระบบป้องกันแรงระเบิดในกรณีฉุกเฉิน ในเรื่องของราคาแม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่แน่นอนจากกองทัพสหรัฐอเมริกา แต่จากข้อมูลโดยประมาณรถถัง M1 Abrams 1 คันมีราคาประมาณ 8-10 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 300-370 ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง รุ่นล่าสุดอย่าง M1A2 V3 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยที่สุดในตอนนี้ มาพร้อมระบบเกราะที่พัฒนาใหม่ระบบสื่อสารที่ปลอดภัยขึ้น และระบบพลังงานที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และสำหรับแผนในอนาคตตอนนี้กำลังมีการพัฒนาเวอร์ชั่นถัดไปที่ชื่อว่า M1E3 โดยคาดว่าจะเริ่มมีการทดสอบและรีวิวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2025 ถึงต้นปี 2026 จุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือการลดน้ำหนัก ปรับปรุงระบบพลังงานให้ประหยัดมากขึ้น และเพิ่มระบบดิจิทัลขั้นสูงที่ช่วยให้การทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ เป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้นนี่คือก้าวสำคัญขององค์การปรับตัวให้เข้ากับสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและเทคโนโลยีขั้นสูง เมื่อมองโดยรวม M1 Abrams ยังคงเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังและได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในโลก ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่ทรงพลัง ไปจนถึงระบบเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางวิศวกรรม ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว ขอบคุณทุกคนที่รับชม MS Auto Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวต่อไปเพราะเรายังมีอีกหลายคันหลายรุ่นที่น่าตื่นตาตื่นใจรอให้คุณได้รู้จักกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ